สวัสดีครับคุณผู้ชม ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนดำเนินการเป็นวันที่ 81 รายละเอียดในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองกำลังทางอากาศของรัสเซียโจมตีหน่วยงานทางทหารของยูเครนได้มากกว่า100 แห่ง ที่รวมถึงทำลายศูนย์บัญชาการ 6 แห่ง ทำลายศูนย์สื่อสาร 11 แห่ง ทำลายคลังอาวุธและคลังกระสุน 4 แห่ง ทำลายจุดรวมพล 32 แห่ง และทำลายยุทโธปกรณ์ของยูเครนได้อีกหลายชนิด เช่นทำลายระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ 2 ระบบ ในส่วนของกองกำลังขีปนาวุธและปืนใหญ่ของรัสเซียโจมตีหน่วยงานทางทหารของยูเครนได้มากกว่า100 แห่งเช่นกัน คือทำลายจุดรวมพลและยุทโธปกรณ์ 123 แห่ง ทำลายศูนย์บัญชาการ 6 แห่ง รวมถึงทำลายยุทโธปกรณ์ของยูเครนได้จำนวนมาก เช่น ทำลายปืนใหญ่ 13 ตำแหน่ง ทำลายระบบขีปนาวุธของยูเครน 11 ตำแหน่ง และทำลายยุทโธปกรณ์อื่นๆ อีก 26 ตำแหน่ง ซึ่งทำให้กองกำลังของยูเครนเสียชีวิตไปประมาณ 150 คน เมื่อนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนมาถึงล่าสุด ทางรัสเซียทำลายเครื่องบินรบของยูเครนได้จำนวน 165 ลำ ทำลายเฮลิคอปเตอร์ 125 ลำ ทำลายโดรน 879 ลำ ทำลายขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ 306 เครื่อง ทำลายเครื่องยิงจรวด 381 เครื่อง ทำลายปืนใหญ่ 1,525 กระบอก ทำลายรถถังและยานเกราะ 3,098 คัน และทำลายยานพาหนะทางทหารของยูเครนได้จำนวน 2,934 คัน และทางกองทัพรัสเซียได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า ล่าสุดนี้ทางรัสเซียสามารถควบคุมโรงงานเคมีซายาได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งโรงงานเคมีนั้นตั้งอยู่ใกล้เขตรูฮันส์ของภูมิภาคดอนบาส โดยก่อนหน้าที่ทางรัสเซียจะบุกเข้ายึดได้รู้ข้อมูลแล้วว่าทางยูเครนจะใช้โรงงานเคมีนั้นเป็นกับดัก คือเมื่อทางรัสเซียบุกเข้ายึดโรงงาน ยูเครนจะใช้ระบบสื่อสารบังคับให้มีการระเบิดเกิดขึ้นกับโรงงานจนวัตถุเคมีอันตรายของโรงงานระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณรายรอบ แต่ทางรัสเซียได้ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัดการสื่อสารของยูเครนทั่วเขตโรงงาน ยูเครนจึงไม่สามารถบังคับระเบิดได้ แล้วทางรัสเซียก็บุกเข้าควบคุมโรงงานแห่งนั้น โดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายใดๆเกิดขึ้น เมื่อทางรัสเซียได้เข้าตรวจค้นโรงงานหลังจากที่กองกำลังของยูเครนได้ถอนตัวหนีออกจากบริเวณโรงงานแล้วทางรัสเซียได้ตรวจพบวัตถุเคมีอันตรายจำนวนมากและตรวจพบระเบิด TNT ที่มีน้ำหนักมากกว่า 49 ตันเก็บอยู่ภายในโรงงานสายา ซึ่งหากว่าโรงงานแห่งนั้นเกิดการระเบิดขึ้นจะเกิดหายนะอันใหญ่หลวงครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างเพราะวัตถุเคมีที่มีอยู่จำนวนมหาศาลภายในโรงงานล้วนเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพที่มีอันตรายสูงสุด และล่าสุดนี้เช่นกันทางรัสเซียได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีจุดที่มั่นสำคัญของกองกำลังยูเครนในเขตโรงงานอาซอฟสเตลของเมืองมาริอูโปล ซึ่งจุดที่โจมตีนั้นคือตำแหน่งจากข้อมูลล่าสุดที่ทางรัสเซียรู้ว่าเป็นจุดรวมตัวของกองกำลังอาซอฟและทหารรับจ้างของยูเครนที่ยังปักหลักอยู่ในพื้นที่แถบนั้น ในเวลาเดียวกันทางรัสเซียมีการชี้แจงเพิ่มเติมว่าทหารรับจ้างของยูเครนที่เป็นชาวสหรัฐชื่อว่านายโจเซฟคลาร์กซึ่งเสียชีวิตในเมืองมาริอูโปลจากปฏิบัติการของรัสเซียโดยเขาได้เสียชีวิตไปพร้อมกับทหารรับจ้างชาวสหรัฐอีกจำนวน6คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันโดยทางรัสเซียได้พบเอกสารหลักฐานที่ยืนยันตัวตนว่าทหารรับจ้างชาวสหรัฐทั้ง7คนเชื่อมโยงกับหน่วยรบพิเศษของสหรัฐ ส่วนความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนั้นทางรัสเซียยังคงส่งความช่วยเหลือในทุกพื้นที่ที่ควบคุมไว้และมีการเพิ่มจุดแจกจ่ายอาหารและสิ่งของเพิ่มมากขึ้นในทุกพื้นที่ และมีผู้คนที่ได้รับความช่วยเหลือได้กล่าวกับเจ้าหน้าที่ของรัสเซียว่าอยากให้ทางรัสเซียช่วยเหลือต่อไปอีกระยะหนึ่งจนกว่าพวกเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้ชี้แจงกับพวกเขาว่าทางรัสเซียยินดีให้ความช่วยเหลือในระยะยาวจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ อีกด้านหนึ่งของทางรัสเซียได้มีการชี้แจงว่าตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจะมีการประชุมสุดยอดขององค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วม CSTO ที่มีสมาชิกรวม 6 ประเทศคือรัสเซีย อาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และทาจิกิสถาน โดยทำการประชุมกันในกรุงมอสโกของรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่ตรงกับวันครบรอบ 30 ปีในการจัดตั้งกลุ่มความร่วมมือ CSTO ในเวลาเดียวกันทางเบลารุสที่เป็นหนึ่งในกลุ่ม CSTO ได้มีการชี้แจงว่า ในอีกไม่นานนี้จะมีประเทศต่างๆทั่วภูมิภาคและนอกภูมิภาคมากกว่า 10 ประเทศจะเข้าร่วมกับกลุ่มความร่วมมือ CSTO อีกทั้งล่าสุดมีรายงานข่าวว่ากลุ่มความร่วมมือของทางจีนกับพันธมิตรและอีกหลายฝ่ายที่อยู่นอกภูมิภาคเอเชียจะเข้าร่วมกับกลุ่ม CSTO แบบรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งมีการคาดว่าในเบื้องต้นสมาชิกกลุ่ม CSTO จะมีจำนวน 18 ประเทศในอีกไม่นานนี้ ทางด้านสหรัฐล่าสุดโฆษกเพนทากอนได้ชี้แจงเกี่ยวกับฟินแลนด์และสวีเดนเกี่ยวกับการเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้ว่า ทั้งสองประเทศนั้นกำลังจะเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้อย่างเป็นทางการแม้ว่าจะมีสมาชิกนาโต้บางฝ่ายคัดค้านการเป็นสมาชิกของฟินแลนด์กับสวีเดนและมีบางฝ่ายที่กำลังต่อต้านอย่างหนัก ฟินแลนด์กับสวีเดนนั้นต่างก็มีอธิปไตยในการตัดสินใจของตนเองที่ไม่มีฝ่ายใดจะยับยั้งสิ่งที่เขาทำได้ โดยทางสหรัฐพร้อมจะให้ความช่วยเหลือทางด้านการทหารกับฟินแลนด์และสวีเดนในช่วงที่ยังไม่มีการรับรองจากนาโต้อย่างเป็นทางการ ส่วนทางด้านนาโต้นั้นเลขาธิการนาโต้ได้ชี้แจงล่าสุดว่า กลุ่มนาโต้ยังพร้อมให้ความช่วยเหลือยูเครนในด้านต่างๆต่อไปโดยเฉพาะความช่วยเหลือทางการทหารทางนาโต้จะไม่ลดทอนความช่วยเหลือใดๆซึ่งจะมีการประเมินว่าความช่วยเหลือทางการทหารแบบใดที่ยูเครนจำเป็นต้องได้รับในเวลานี้ทางนาโต้จะจัดส่งสิ่งที่จำเป็นให้กับยูเครน ศักดิ์ศิลารายงานข่าว